สวัสดีค่ะพบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ วาย แอล จี Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันแรก เป็นวันทำการแรกของเดือนสิงหาคมด้วยค่ะ เมื่อวันศุกร์เราคุยกันทองคำแกว่งตัวไม่ไกลจากระดับสูงสุดในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ เอ่อ เรายังคุยกันอยู่เลยว่าทองคำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ เป็นจุดที่แนะนำขายนะคะ เพราะว่า เอ่อ เรียกได้ว่า risk reward ไม่คุ้มนะคะ ท้ายสุดแล้วค่ะ ทองคำก็มีการอ่อนตัวลงมาในวันศุกร์จริงๆค่ะ การหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ลงมาก็เป็นการ confirm นะคะว่าชุดที่ปรับตัวขึ้นจบไปเรียบร้อยแล้ว และเรากำลังเข้าสู่ชุดของการพักตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดเป้ากันว่าจุดซื้อคือจุดไหนนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างที่ทำให้แถวนั้นน่าซื้อนะคะ เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของเทคนิค แต่แน่นอนค่ะ ปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาในช่วงกลางดึกของคืนวันศุกร์ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียนะคะ มาจากเรื่องของปัจจัยพื้นฐานค่ะ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานสำคัญ คือสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเข้าสไลด์กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังการปรับตัวลดลงของทองคำค่ะ จริงๆแล้วดอลลาร์สหรัฐเนี่ย วันศุกร์เรายังคุยกันอยู่เลยค่ะว่า ตัวเทคนิคของดอลลาร์เองเนี่ยเขาอยู่ในภาวะ oversold นะคะ รวมถึงมีสัญญาณ bullish เอช ไอ divergence เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์เขามีการฟื้นตัวแข็งค่าขึ้นมา แล้วก็กดดันทอง แน่นอนเป็นเรื่องของเทคนิคนะคะ แต่ก็มีปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นหนึ่งเลยคือการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะทุกตัวออกมาดีเกินคาดนะคะ ไล่มาตั้งตัวตั้งแต่ตัวรายได้ส่วนบุคคลของสหรัฐค่ะ ซึ่งมีการปรับตัวสูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ถือว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ เรียกได้ว่าสวนทางกับการคาดการณ์ของตลาดว่าอาจจะลดลงประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอตัวเลขดีเกินคาดก็กดดันทอง ตัวเลขที่สองจะเป็นตัวเลขการใช้จ่ายส่วนบุคคลค่ะ ก็ถือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดีกว่าที่นักวิเคราะห์ โทษทีค่ะ ปรับตัวสูงขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าน่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่แค่สองตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตัวเลขที่เหลือนะคะ หลายๆตัวก็ออกมาดีเกินคาด ตัวนี้คือตัวดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าตัว Core พี ซี อี ค่ะ Core พี ซี อี สำคัญเพราะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดค่ะ ปรากฏว่าเมื่อเทียบรายปีในเดือนมิถุนายนเนี่ย ตัว Core พี ซี อี ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้เล็กน้อยค่ะ นักวิเคราะห์เขามองว่าตัวนี้เนี่ยควรจะเพิ่มขึ้นที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าถึงแม้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ แต่ตัวเลข Core พี ซี อี เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงค่ะ แล้วก็ ตัว Core พี ซี อี เดือนนี้ถือว่าพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดไล่มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถึงจะแย่เกินคาดแต่ not bad นะคะ อีกสองตัวก็ออกมาดีเกินคาดเช่นเดียวกันค่ะ อีกสองตัวออกมาประมาณช่วงทุ่มนะคะ ทุ่มสามทุ่มนะคะ จะเป็นตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนค่ะ ตัวนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่าเป็นการปรับตัวลดลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ นี่ก็ดีเกินคาดนะคะ ก็เลยกดดันทอง ตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกนะคะ เป็นดัชนีที่ใช้วัดภาคการผลิตในเขตมิดเวสต์ของสหรัฐ ก็ถือได้ว่าปรับตัวสูงขึ้นแต่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เช่นเดียวกัน ดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีเกินคาด เป็นปัจจัยหลักๆที่หนุนให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าแล้วก็กดดันทองในวันศุกร์ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ค่ะ แต่อีกหนึ่งจุดค่ะที่ทำให้น้องทองปรับตัวลงนะคะ เป็นจุดที่หนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อ เป็นความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดท่านนี้ค่ะ จริงๆแล้วท่านนี้เนี่ยถือได้ว่าเคยเป็นคนที่มีมุมมองเชิง dovish คนหนึ่งของเฟดเลยนะคะ แต่ว่าปีที่ผ่านมาค่ะ มุมมองของคุณเจมส์บูลลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ เปลี่ยนจากในเชิง dovish ที่สนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน กลับมาเป็นในเชิง hawkish ที่สนับสนุนการคุมเข้มนโยบายการเงินชัดเจนค่ะ เบนอยากให้ดูความเห็นของท่านนี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณเจมส์บูลลาร์ดเนี่ยพูดในเชิง hawkish ชัดเจนนะคะ คุณบูลลาร์ดบอกว่าอะไร คุณบูลลาร์ดบอกว่า เฟดเนี่ยควรจะปรับลดวงเงิน คิว อี นะคะ this fall นะคะ this fall ก็คือในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้ค่ะ ปกติแล้วฤดูใบไม้ร่วงของสหรัฐจะอยู่ในช่วงเดือนกันยา พฤศจิกา เดี๋ยวนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาค่ะ ไอ้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตค่ะ this fall นะคะ ก็จะเป็นช่วงถึง กันยาตุลาพฤศจิกา โอเคค่ะ ก็คือเขาสนับสนุนนะคะ ให้เฟดเนี่ยเริ่มมีการปรับลดวงเงิน คิว อี ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้ค่ะ ที่สำคัญค่ะ คุณบูลลาร์ดบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ คุณบูลลาร์ดบอกว่าเฟดเนี่ยควรจะปรับลดในอัตราที่ค่อนข้างเร็วค่ะ เขาใช้คำว่า fairly rapidly นะคะ ก็คือค่อนข้างเป็นไปอย่างรวดเร็วเพื่ออะไร เขามองว่าควรจะปรับลดเร็วนะคะ เพื่อให้มาตรการ คิว อี เนี่ยยุติลงในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อที่จะเปิดทางให้เฟดเนี่ยสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ถือว่ามุมมองของคุณเจมส์บูลลาร์ดเป็นไปในเชิง hawkish นะคะ แล้วก็สวนทางกับมุมมองของคุณเจอโรมพาเวลในช่วงกลางสัปดาห์ชัดเจนเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ คุณเจมส์บูลลาร์ดพูดลึกกว่านั้นนะคะ เขาบอกว่า แนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดตอนนี้เนี่ยโน้มเอียงไปในด้านโดวิชมากเกินไปค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้อยแถลงในเชิง hawkish ในเชิงสนับสนุนการปรับลดวงเงิน คิว อี ในการเร่งขึ้นดอกเบี้ยของคุณเจมส์บูลลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์จึงเป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งค่ะที่หนุนดอลลาร์ให้มีการแข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะไม่พูดไม่ได้ค่ะเป็นเรื่องของการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐนะคะตอนนี้ถือได้ว่าหลายๆรัฐในสหรัฐเนี่ยมีการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าหนักมากขึ้นนะคะสิ่งที่สะท้อนให้เห็นการระบาดในสหรัฐที่ฟื้นตัวขึ้นชัดเจนก็คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะอันนี้เป็นเอามาจาก Our World in Data นะคะซึ่งเขาแสดงให้เห็นนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะของสหรัฐตั้งแต่เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ ก็คือเป็นช่วงต้นของการระบาดของโควิด สิบเก้า จนกระทั่งปัจจุบันค่ะสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นก็คือในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะต่อเนื่องมาจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในสหรัฐมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะโดยรวมแล้วค่ะ ซี ดี ซี เขาเพิ่งรายงานไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะว่าสหรัฐเองเนี่ยเพิ่งเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายภายในวันเดียวค่ะถือว่าเป็นยอดการติดเชื้อภายในวันเดียวที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันเฉลี่ย เจ็ด วันค่ะเพิ่มขึ้นแต่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน รายนะคะยอดผู้ติดเชื้อที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลก็ปรับตัวสูงขึ้นยอดผู้เสียชีวิตก็ปรับตัวสูงขึ้นที่สำคัญค่ะตอนนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อในสหรัฐคือสายพันธุ์เดลต้าซึ่ง ซี ดี ซี บอกว่าระบาดเร็วนะคะระบาดได้ง่ายนะคะเหมือนอีสุกอีใสเลยเพราะฉะนั้นค่ะนักลงทุนบางส่วนก็มีความวิตกกังวลเรื่องของสายพันธุ์เดลต้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีแรงซื้อสกุลเงินดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆนานาค่ะก็เลยทำให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์ค่ะมีการแข็งค่าขึ้นมาในวันศุกร์ค่ะโดยรวมแล้วค่ะ วันศุกร์เรามีการพูดถึงกราฟของดอลลาร์นะคะว่าหลังจากการประชุมเฟดเนี่ย dovish ของเฟดตัวเลขเศรษฐกิจที่แย่เกินคาดในวันพฤหัสเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันดอลลาร์เนี่ยให้มีการอ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือนค่ะดอลลาร์เองลงมาแตะ low ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ในช่วงวันศุกร์นะคะแต่หลังจากนั้นค่ะเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในวันศุกร์ที่ดีเกินคาดถ้อยแถลงเชิง hawkish ของคุณบูลลาร์ดนะคะแรงซื้อ ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย รวมถึงแรงซื้อทางเทคนิคค่ะ แรงซื้อทางเทคนิคของดอลลาร์คืออะไรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เรามีการคุยกันแล้วนะคะ ว่าดัชนีดอลลาร์เขาเกิดสัญญาณทางเทคนิคอันนึงนะคะหนึ่งเลย อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาอยู่ในภาวะขายมากเกินไปหรือว่า oversold นะคะสองเลยนะคะ ดอลลาร์มีการลงมาทำ low ในช่วงวันศุกร์นะคะ แตะ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ทำ lower low แต่ อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงและ สี่ ชั่วโมงของดอลลาร์เนี่ยไม่ได้ทำ lower low ด้วย นี่คือสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence ในตัวดัชนีดอลลาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นแรงซื้อทางเทคนิคเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดันดัชนีดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมาในวันศุกร์ค่ะ แข็งจากประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ขึ้นมาเคลื่อนไหวประมาณ เก้าสิบสอง จุดนะคะ เลยเป็นที่มาสำคัญเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่กดดันให้น้องทองเขาพักตัวค่ะ นี่คือที่มาสำคัญเลยนะคะ แน่นอนสัปดาห์นี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่รออยู่ค่ะ ตัวเลขสำคัญก็เยอะนะคะ แล้วก็ยังมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านนะคะ มีการประชุมธนาคารกลางของอังกฤษนะคะในวันพฤหัส รวมถึงมีการประกาศมติอัตราดอกเบี้ยนโยบายของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ของไทยด้วยนะคะ วันนี้เลยมา wrap up กันเลยดีกว่าค่ะว่าสัปดาห์นี้นักลงทุนทองต้องเจออะไรบ้างหนึ่งเลยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ วันนี้ต้องมอนิเตอร์ตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตจาก ไอ เอส เอ็ม นะคะ สามทุ่มนะคะ นอกจากนี้ค่ะ วันอังคารเป็นมองว่าตัวเลขนี้ไม่ได้ค่อยสำคัญมากนักค่ะ อาจจะข้ามมาดูวันพุธเลยนะคะ วันพุธเนี่ยถ้าในแง่ของสหรัฐต้องมอนิเตอร์ตั้งแต่ประมาณทุ่มสิบห้าเลยค่ะ จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจาก ไอ เอส เอ็ม นะคะ แล้วก็วันพฤหัสก็จะมีการเปิดเผยตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐค่ะ ไฮไลท์สุดๆของสหรัฐอยู่ในวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์จะมีการเปิดเผย ตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะ ทั้งในแง่ของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกรกฎาคม อัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานค่ะ ถ้าหากว่าการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมา ดีเกินคาดเหมือนวันศุกร์นะคะ ดอลลาร์ก็จะมีการฟื้นตัวขึ้นแข็งค่าขึ้นแล้วก็กดดันทองคำนะคะ แต่ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่เกินคาด นั่นเท่ากับว่าเฟดก็ไม่ต้องเร่งรีบในการลด คิว อี ไม่ต้องเร่งรีบในการขึ้นดอกเบี้ย ดอลลาร์ก็จะตอบสนองในเชิงลบก็คือการอ่อนค่าแล้วก็ทองคำก็จะฟื้นตัว ดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเป็นไฮไลท์ที่เราจะต้องติดตามในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันศุกร์นะคะ นอกจากนี้ค่ะด้วยความที่เราเทรดทองในประเทศนะคะ ค่าเงินบาทก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากค่ะ วันนี้บาทก็อ่อนลงมาอีกแล้วนะคะ ขึ้นมาเคลื่อนไหวไม่ไกลจาก สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์มากนัก วันพุธนี้ก็เลยต้องติดตามการประชุมกนง.ค่ะ เชื่อได้ว่ากนง.น่าจะเก็บกระสุนเอาไว้นะคะ ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมค่ะ แต่สิ่งที่ที่ต้องมอนิเตอร์ก็คือความเห็นของกนง.เกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐค่ะเอ่อโทษทีค่ะ เศรษฐกิจไทยนะคะ ว่าจะมีการฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหน จะได้รับผลกระทบจากการระบาดระลอกล่าสุดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ความเห็นในเชิงลบเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันบาทให้อ่อนค่าแล้วก็หนุนราคาทองคำในประเทศได้นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อีเวนต์แน่นๆค่ะ นอกจากนี้จะมีความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสเลยนะคะ ดังนั้นข่าวก็แน่นค่ะสัปดาห์นี้นักลงทุนทองก็เลยต้องระมัดระวังยิ่งกว่าเดิมนะคะ แต่โดยรวมแล้วค่ะ ต้องบอกว่า เทคนิคทองคำในช่วง วันสองวันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างก่อนหน้าที่เราคุยกันนะคะ ก็คือช่วงที่ทองคำเขาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณนี้ค่ะ วันศุกร์นะคะ เราเจอกันทองคำเนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ยังคุยกันอยู่เลยว่าจุดนี้เนี่ยถึงเป้าแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นมาใกล้ไฮของช่วงเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ในวันศุกร์ก็จะเป็นการ confirm ว่าชุดการขึ้นชุดนี้นะคะ ได้จบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทองคำเข้าสู่โหมดของการพักตัวนะคะ เป็นการพักตัวโดยรวมค่ะ การพักตัวของราคาทองคำเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีการมีเป้าการพักตัวนะคะ เป็นแนวรับที่เราสามารถใช้ Fibo Retracement วัดได้ค่ะ ซึ่งเป็นวัดแนวรับโดยใช้ Fibo Retracement สีชมพูชมพูอันนี้นะคะ เป้าการพักตัวของทองคำเนี่ยเรียกได้ว่าลงค่อนข้างแรงเลยนะคะ ในวันศุกร์ค่ะ ลงจาก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เนี่ยลงมาถึงเป้าบริเวณ Fibo Retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาทองคำ landing มาถึงเป้าที่น่าสนใจแล้วนะคะ ในแง่ของเป้าใหญ่วัดแนวรับจากชุดที่ขึ้นมานะคะ จุดที่สองที่ทำให้เป้าใกล้ๆนี้น่าสนใจคือตอนนี้เขาลงมาใกล้แนวรับจิตวิทยาแล้วค่ะ แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆนะคะ สองเลยค่ะ ตอนนี้เขาลงมาใกล้นะคะ กรอบล่างของ Uptrend Line สีม่วงๆอันนี้ที่ลากเชื่อมนะคะ จากโลของทองคำในช่วงปลายเดือนมิถุนามาหาโลของทองคำในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ซึ่งเส้นนี้นะคะจะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ค่ะ ถือว่าใกล้เป้าแล้วนะคะ สาม นะคะ นอกจากจะถึงเป้านี้แล้วนะคะ ใกล้กรอบล่างแล้วนะคะ ถ้าเราวัดนะคะ วัด การย่อตัวนะคะ จากชุดที่ลงมาเนี่ยเป็นใช้ Fibo Expansion นะคะ วัดจาก High ของทองคำในวันศุกร์บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ลงมาหา Low ของวันศุกร์ แล้วก็มาวางที่ High ของวันนี้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เนี่ยเบนจะได้เป้าของการพักตัวชุดนี้นะคะ ซึ่งเป้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ Fibo Expansion หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวรับค่ะ มันจะซ้ำๆย้ำๆไม่ว่าจะวัดด้วยจุดใดก็ตามนะคะ เท่ากับว่าโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง จึงเป็นแนวรับที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะ แต่ค่ะ แนะนำว่าถ้าหลุดประมาณนี้ค่ะ หลุดโลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนๆนะคะ ก็คือกรอบล่างของ uptrend line นี้อาจจะ stop loss ออกไปก่อนสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะคะ เพื่อที่จะถอยจุดซื้อมายังโซนแนวรับนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะคะ แต่ใครที่รับความเสี่ยงได้มาก เพิ่งเข้าซื้อไม้นี้ไม้แรกนะคะ ก็แบ่งไม้ในการเข้าซื้อ แล้วเราจะทำกำไรในระยะสั้นกันนะคะเอ่อจริงๆแล้วค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้จุดนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น คือในแง่ของ oscillator ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าพอย้อนกลับมาดู oscillator ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ณ ขณะนี้นะคะ ตัว อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่เขตภาวะ oversold นะคะ อาจจะไม่ oversold เต็มที่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเริ่มมีการก่อตัวของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence ก็คือการที่ราคาทองคำนะคะ จากเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้มี lower low นะคะ แต่ oscillator นะคะ อย่าง อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ได้ทำ lower low ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านี่คือสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence นะคะ ณ ขณะนี้ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งชี้ว่าแรงขายเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะ แล้วพอมาดู pattern ค่ะ อันนี้คือ pattern อันหนึ่งที่ที่เบนชอบนะคะ ปกติเบนจะชอบรูป wedge นะคะ ไม่ว่าจะเป็น rising wedge หรือว่า falling wedge ค่ะ ณ ขณะนี้เนี่ยเป็นรูป wedge หรือรูปลิ่มอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า falling wedge นะคะ ก็คือการที่เป็นลิ่มปักหัวนะคะ pattern นี้เนี่ยบ่งชี้ว่าแรงขายมันชะลอตัวลงแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ รอดูไม่ไกลจากนี้เลยค่ะ เล็งๆเอาไว้ให้ดีนะคะ แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆ หนึ่งพันแปดร้อยแปด หนึ่งพันแปดร้อยสาม หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นะคะ โซนนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ หลุด หนึ่งพันแปดร้อย หรือหลุดกรอบล่างของของ uptrend line สีม่วงๆอันนี้ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะ stop ส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อถอยจุดซื้อมายังแถว หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้มากนะคะ จะถอยมา stop แถวนี้เลยก็ได้ หรือจะ เข้าซื้อเพิ่มในกรณีที่ทองคำไม่หลุดโซนนี้ก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าเน้นเล่นสั้นนะคะ ชุดในการซื้อจุดนี้นะคะ มีเป้าในการทำกำไรเนี่ยอาจจะเอ่อเรียกได้ว่าไม่สูงมากนะคะเบนยังแนะนำว่าให้เล่นสั้นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเบนไม่แน่ใจค่ะว่าจบชุดนี้นะคะ ทองคำเขาจะดีดตัวขึ้นเพื่อขึ้นไปเลย หรือดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาดู trajectory ของกราฟนะคะ ทองคำอาจจะลงมาอีกนะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะคะ ในระยะสั้นแล้วก็ลงมาก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าซื้อจุดนี้นะคะ แนะนำว่ารอให้ทองคำเขา rebound ขึ้นไป แล้วก็รอขายทำกำไรในระยะสั้นในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม นะคะ อย่างน้อยๆถ้าทองคำเขาย่อลงมา เราจะได้มี room ในการเข้าซื้ออีกรอบหนึ่ง นี่คือ trajectory แรกนะคะ หรือถ้าหากอย่างดีหน่อยนะคะ เขาอาจจะขึ้นไปเลยนะคะ อย่างนี้ย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าต่อให้เราทำกำไรณจุดนี้นะคะ ถ้าเราทำกำไรณจุดนี้จะมีจังหวะในการ pull back ให้เราลงมาซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ เชื่อได้ว่าการเล่นสั้นปลอดภัยที่สุดนะคะ ดังนั้น recommend ว่ารอดูแถวๆประมาณเนี่ยค่ะ พันแปดร้อย ต้นๆนะคะ พันแปดร้อยสาม พันแปดร้อยหนึ่ง นะคะ เอ่อ เข้าซื้อไม้เล็กๆนะคะ หวังทำกำไรจากการดีดตัวเป้าในการทำกำไรเนี่ยจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เป็นอย่างน้อยนะคะ มุมมองเชิงบวกจะเพิ่มขึ้น in case ว่าเขาผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านประมาณเนี่ยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ต้นๆ มองว่าแถวนี้เป็นจุดปล่อยทำกำไรจุดแรก รอ pull back ลงมาอีกรอบนึง แล้วค่อยหาจุดซื้อกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือ technical สำหรับตัวทองคำค่ะ ทีนี้มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีคุณแก้วเตค่ะ สวัสดีคุณเอกพเดชสมบุญ สวัสดีคุณอาบีดีนดินสาสิสากิกานะคะ สวัสดีคุณอิสรี สวัสดีคุณน้องค่ะ สวัสดีคุณอุทัยค่ะ สวัสดีคุณสาคร สวัสดีคุณเจโรมพาเวลค่ะ โอ้โห เป็นเกียรติมากที่ได้รับ ที่ได้คุยกับคุณเจโรมพาเวลนะคะ สวัสดีคุณไพโรจน์ สวัสดีคุณเอใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีคุณธัญญาออมออมใจค่ะ สวัสดีคุณหมวยแซ่ลี สวัสดีคุณตีด้วยนะคะ สวัสดีคุณศรีสุดา สวัสดีคุณยลดาค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกัลยาสวัสดีค่ะ ถ้ายืน หนึ่งแปดศูนย์ห้า ได้แนวต้านแรกที่ขึ้นไปหา ถูกต้องค่ะ หนึ่งแปดหนึ่งห้า ค่ะ วิธีการวัดแนวรับแนวต้านของเบนเนี่ย เอ่อ ถ้าใคร advance หน่อยก็อาจจะใช้ Fibo expansion ค่ะ แต่ว่า เอ่อ วิธีการวัดแนวรับแนวต้านที่ง่ายที่สุดเนี่ยใช้ Fibo retracement นะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเบนเบนวัดชุดแนวต้านนะคะ เอ่อ ชุดแนวต้านเบนวัดโดยใช้ Fibo retracement สีดำๆอันนี้ ลากเชื่อมจาก high หนึ่งพันแปดร้อยส สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะคะ ลงมาหา low นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องขยับ Fibo อันนี้ตาม low นะคะ ณ ขณะนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีการทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้า แนวต้านของเขาจะอยู่ในโซนนี้ค่ะ เป็น Fibo retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ตามที่เบนระบุเอาไว้นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้เลยนะคะ Fibo พวกนี้เนี่ยใช้ไม่ยากเลยนะคะ สามารถวัดแนวรับแนวต้านคร่าวๆได้ด้วยนะคะ สวัสดีคุณลิทันบานุ่นค่ะ วันนี้มีโอกาสจะขึ้นไปแตะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ อีกครั้งไหม เบนคิดว่ามีโอกาสค่ะ แต่ว่าเขาต้องพักให้จบก่อนนะคะ อย่างที่เบนเรียนค่ะ เอ่อ ถ้านับขาดูแล้วนะคะ เหมือนจะต้องลงมาอีกสักขาหนึ่งนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เห็นเนี่ยค่ะ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆนะคะ ตามเป้าที่วัดไว้ หลังจากนั้นเขาจะดีดตัวขึ้นไปหาเป้า จุดสังเกตแรกนะคะถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องขอผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ไปให้ได้ก่อน ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เบนมองว่ามีโอกาสได้เห็นประมาณเนี่ยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เป็นอย่างน้อยนะคะ สวัสดีคุณจักรพงศ์ค่ะ สวัสดีคุณปอแก้วค่ะ การ pull back กับการ retest เหมือนกันไหม เหมือนกันค่ะ เหมือนกันนะคะ จริงๆ pull back จริงๆ retest เนี่ยใช้ในแง่ลบมากกว่านะคะ แต่การ pull back เนี่ยอาจจะใช้ได้ทั้งในแง่ลบในแง่บวกนะคะ ก็คล้ายๆคล้ายคลึงกันนะคะ ความหมายไม่แตกต่างต่างกันมากค่ะ สวัสดีคุณธรรมชาติค่ะ ทองไทยควรซื้อเท่าไหร่นะคะ ทองไทยควรซื้อใกล้ สองหมื่นแปดพัน ให้มากที่สุดค่ะ ซื้อพยายามซื้อให้ต่ำหรือว่าใกล้เคียงกับ สองหมื่นแปดพัน ให้มากที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ทองไทยเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะคะ เลเวลทองไทยประมาณ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยถือว่าสูงพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรอซื้อให้ใกล้ สองหมื่นแปดพัน ให้มากที่สุด แนวรับแรกถ้าเป็น convert ช่วงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆค่ะ จะตรงกับประมาณ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะ เอ่อ ก็เนี่ยค่ะพยายามซื้อแถวๆ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ลงมานะคะ ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เล่นสั้นเนี่ยจริงๆเบนชอบเล่นไม่ไม่ถือยาวค่ะเบนไม่ชอบห่อนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเบนใช้ time frame ที่ค่อนข้างย่อยมากๆนะคะ คือถ้าเป็นทองไทยเนี่ยอาจจะเป็นระดับอาทิตย์นะคะ ก็คือได้กำไร หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ก็อาจจะ take profit ไปก่อน เพราะว่าจะเห็นได้ว่าทองยังค่อนข้างผันผวนมากๆในช่วงนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอิสรีแนะนำบอกว่าให้เปิดคอร์สสอนวิเคราะห์ทองนะคะ จริงๆแล้วจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่มีโควิดเนี่ยเราก็จะเปิดสอนนะคะ เป็นเป็นเรียกได้ว่าคอร์สอบรมนะคะ แต่ว่าณขณะนี้อาจจะด้วยเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอากลับไปพิจารณาแล้วกันนะคะ จะได้จะได้คุยกัน เพราะว่าเบนมองว่าปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยเทคนิคเนี่ยใช้คู่กัน โดยเฉพาะปัจจัยเทคนิคอะค่ะ ถ้าทุกคนใช้ได้จริงๆเนี่ยก็จะทำให้สามารถแบบตัดสินใจลงทุนได้รวดเร็วค่ะ ไม่ต้องรอนักวิเคราะห์เลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นน่าจะตอบคำถามครบแล้วนะคะเอ่อยังไงยังต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังนะคะ ทองคำดูเหมือนว่า ยังมีโอกาสย่อตัวลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้าดูโดยรวมค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีแรงขายหนักๆ จนทองหลุด หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย เชื่อได้ว่าอาจจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วค่ะ ทองคำตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาก็อยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ เรียกได้ว่าแฟลตออกข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบหลักๆของทองคำเนี่ย ฝั่งข้างล่างจะอยู่ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ฝั่งข้างบนเนี่ยจะยังอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า พยายามซื้อให้ใกล้กรอบล่างให้มากที่สุด และถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นไปยังไม่ผ่านกรอบบนก็แนะนำขายทำกำไรค่ะ จะเห็นได้ว่าเราเห็นภาพกว้างของราคาทองคำแล้วก็ภาพแคบด้วยนะคะ ยังไงยังต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เบนน่าจะตอบคำถามครบแล้วนะคะ ทีนี้มา ขายของกันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ ออตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆของ วาย แอล จี ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราวางหลักประกันนะคะ ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่งนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่ง กิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่เทรดในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ วาย แอล จี Futures ได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Online Futures Gold Futures นะคะ Set ห้าสิบ Index Future ก็ลดตั้งแต่สัญญาแรกนะคะ ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ใครที่จะเลือกซื้อเลือกหาเป็นทองคำแท่งทองรูปพรรณนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี พี ซี เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะคะ โซน หนึ่งพันแปดร้อย ถ้ารับอยู่ก็น่าสนใจนะคะ หลุด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแนะนำ stop loss ออกไปก่อน ถอยจุดซื้อมาแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ชุดซื้อชุดนี้เราจะเล่นสั้นนะคะ ดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ขายก่อนแล้วรอการย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ